สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามและทุกๆช่องทางการ support ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้มาส่อง Energy ให้กับทุกๆคนค่ะว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ โฟกัสมาที่ไพ่สำหรับนี้นะคะ หลับตาลงคิดถึงเขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณ เรามาดูซิว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะคะ The Chariot ค่ะ แปดเหรียญ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไง เจ็ดเหรียญค่ะ เขาอยากล่องลอยไปนะคะ เขาอยากล่องลอยไป หาคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไง ความรู้สึกของเขาตอนนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ทุกคน มันเหมือนกับว่ามันจะไปจะไป มันเหมือนกับว่ามันจะออกจากตรงนี้ตรงนั้น มันเหมือนกับว่าเขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ แต่เขาก็มาเจอคุณไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันรู้สึก อยากที่จะยังคงมีความรู้สึกดีๆอยู่ ยังคงมีความรู้สึกการคิดถึงการรอคอยการเดินทางมาพบเจอกัน เหมือนกับว่าความรู้สึกของเขามันล่องลอยไป มันมีความรู้สึกคิดถึงคุณ มันมีความรู้สึกของการ คิด ความรู้สึกของการวนเวียน ความรู้สึกของการเติบโตในทุกๆวัน ความรู้สึกมันไปทุกๆวัน มัน มันเหมือนว่ามันไม่ได้อยู่กับตัวเอง มันล่องลอยไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนต่อไหนแล้ว อยากมาหาคุณ อยากได้พบเจอ อยากที่จะพูดคุย มีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกของการอยากคุย อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ อยากที่จะออกเดินทางมาหาคุณ เคลียร์อะไรที่มันค้างคา รู้สึกว่าฉันจะทำยังไงดีนะ รู้สึก เอ่อ จะตัดสินใจยังไงดี จะไปยังไงดี มันเป็นความเติบโตของความรู้สึกที่มันยังคงกระจุยกระจายอยู่ในในใจนะคะ ความรู้สึกที่มันรอเหลือเกิน ถึงแม้ใจจะอยู่ตัวจะอยู่ตรงนี้ แต่ใจคือไปไกลมากๆแล้วนะคะ มาอยู่กับคุณแล้ว เป็นอารมณ์แบบนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันรู้สึกว่าค้างคา มันยังคงเหมือนกับ กักอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ รอบางสิ่งบางอย่างที่จะได้คุยกัน สิบเหรียญ อยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขาให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงขึ้นมา บางสิ่งบางอย่างที่ฉันรอที่จะได้ พบเจอกับคุณ รอที่จะได้ติดต่อ รอที่จะได้สื่อสาร รอที่จะได้ฟื้นฟูความรู้สึกระหว่างคุณและเขาเริ่มต้นกันใหม่ หรือบางสิ่งบางอย่างเก็บไว้ในใจเหลือเกินยังพูดให้คุณฟังไม่ได้ ความรู้สึกที่มันรอคอยเหมือนกับ การ เหมือนหล่นลงมาเหมือนการได้เก็บเกี่ยวเหมือนกับว่าเมื่อไหร่ความรักความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามันจะถึงวันที่ได้ สุกงอมสักทีนะได้แบบ ได้มาแบบไม่ต้องมีอุปสรรคขนาดนี้ให้ได้มาแบบ เมื่อถึงวันนั้นมันจะเมื่อไหร่มันจะรู้สึกง่ายๆสักทีเมื่อไหร่จะรู้สึกว่ามัน มันเติมเต็มมันอิ่มเอิบนะคะเหมือนได้รับแบบเต็มที่ได้รับแบบมีความสุขแล้วก็อยากที่จะเป็นผู้ให้ให้คุณแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรอยากที่จะ support ดูแลคุณได้อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตข้างหน้าความรู้สึกมันมีความ ผูกพันมันมีความรอคอยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขามันล่องลอยไปจริงๆอยากเดินทางมาหาอยากเดินทางมาพบเจอแต่ทำไม่ได้ต้องวุ่นวายกับงานทำงานยังมั่นคงยังวางแผนที่จะทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะในชีวิตหรือ ถ้าวันนั้นมาถึงเขาต้องการที่จะ คุยหรือว่าตัดสินใจอะไรให้มันชัดเจนกว่านี้เช่นปัญหาระหว่างคุณและเขาเช่นการการคอมมิตเมนต์กันการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันการขยับสถานะความสัมพันธ์กันการได้ออกเดทกันนะคะเหมือนกับว่า เขากำลังคิดถึงจินตนาการแล้วก็ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาถ้าได้เจอกันจะเป็นยังไง เอ่อเราจะไปสถานที่กันตรงนี้แล้วคุณจะรู้สึกยังไงเขาจะทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เขาจะทำอะไรให้คุณเสียใจอีกไหมนะเขาจะทำอะไรให้คุณผิดหวังอีกไหมนะเหมือนกับเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่เขารู้สึกว่ามันล่องลอยไปหมดละคิดอย่างโน้นทีคิดอย่างนี้ทีคิดหาทางออกทีคิดหาอะไรใหม่ๆทำระหว่างคุณกับเขาทีคิดหาวิธีที่จะทำให้คุณกับเขาเติบโตไปต่อได้ยังไงนะคะจะทำให้เรื่องราวระหว่างเราชัดเจนได้ยังไงคุยกันได้ไหมมันจะออกมาเป็นในทิศทางที่ดีหรือเปล่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคคุณจะตัดสินใจอย่างไรนั่นเองค่ะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะมัน มันรู้สึกว่าอยากที่จะหลุดพ้นจากอุปสรรคนั้นเดินทางมาหาคุณจังเลยอยากที่จะมาเจอคุณจังเลยอยากมามอบความรู้สึกอะไรบางอย่างให้กับคุณอยากมาบอกอยากมาพูดอะไรบางสิ่งอย่างที่เก็บเอาไว้ที่ค้างคาเอาไว้นั่นเองนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาค่ะไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาขอคำตอบของนางฟ้านิดนึงนะคะว่าคำตอบอยากที่จะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะกับคนที่เป็นประเด็นกันคุณพร้อมแล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งดาบขึ้นคุณพร้อมที่จะตัดสินใจละ เขาจะเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจวันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขาไหมหรือว่าจะเริ่มต้นใหม่กับเขาหรือเปล่านะคะ Forgiveness ค่ะเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะให้อภัยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังโอเคกับเขาอยู่ให้อภัยค่ะแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่แต่ถ้า เริ่มต้นกันใหม่แล้วมันเกิดขึ้นเป็นประเด็นอีกมันเกิดขึ้นอีกซ้ำอีกก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะคะเพราะว่าหนึ่งดาบขึ้นคุณจะได้ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจค่ะว่าเราจะไปต่อหรือเปล่าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในความรู้สึกของตัวเองในการตัดสินใจว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วเรารู้สึกว่า ไปตอบเขาแล้วมันมีความรู้สึกของ หวาดระแวงความกลัว ก็ลองดูค่ะ ลองตัดสินใจดูว่าจะยังไงนะคะ อยู่กับตัวเองก่อน ขออีกหนึ่งใบคำตอบค่ะ no นะคะ บางอย่างต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าที่จะตัดสินใจ บางอย่างต้องเรียนรู้กันให้มากขึ้นก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อีก step หนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องในชีวิตของเรา เราสามารถปฏิเสธอย่างหนักแน่นเข้มแข็งได้ เราสามารถที่จะเลือกและตัดสินใจได้ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้ว เราก็ถึงเวลาที่จะตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างเช่นกันค่ะ นี่คือความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนเจอพลังงานที่ดีและสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างแน่นอน บางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็การตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างต้องทิ้งระยะห่างเพื่อที่จะตกผลึกเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความคิดของแต่ละฝ่ายนะคะ เพื่อมีพื้นที่ของกันและกันแล้วก็ก้าวไปสู่ ชีวิตด้วยกันการเรียนรู้การอีก step หนึ่ง เพราะฉะนั้นจงหนักแน่นเข้มแข็งไว้ แล้วก็จงตัดสินใจให้ดีๆค่ะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่อยู่เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ชีวิตเราเราเลือกเราตัดสินใจได้ เพราะว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าคุณตัดสินใจไม่ไปต่อนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีพลังใจที่ดีในทุกๆวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ